ทำอะไรอยู่คะยายพร
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พบพอกับช่องสาวพรเขมราฐนะทุกคน สิพากันมาเฮ็ดกับข้าวแลงกินเนาะทุกคนวันนี้สิพาทุกคนมาแกง
แกงยัง
แกงเห็ด ใส่ ผักหวานเนาะทุกคนแล้วก็ไข่มดแดงนิดหน่อยเอามาจากบ้านนอกเนาะทุกคน หลังจากที่บริเฮ็ดคลิปเหมือนเดิม ทุกคน เห็ดนี่ก็มาจากบ้านเนาะทุกคนเฮาฟิตไว้ นั่นแหละเป็นน้ำแข็ง เฮาก็สิปล่อยให้มันละลาย เห็ดสมาปิแกงใส่กันสามอย่างเหมือน เฮาสิ ตำข้าวเบื่อแล้วเนาะทุกคน
ใส่ยังแน่เลยนะ
ไอ้นี่ข้าวเบื่อนะข้าวเบื่อเอ่อใบใบยะนางเฮาสิแกงใส่ยะนางเพื่อให้ความหอมของใบยะนางเนาะทุกคน พริกบ่รู้ว่าแกงคือกันหรือเปล่าเนาะ แต่ละ ภาคอาจจะแกงบ่คือกันเนาะทุกคน แต่อันนี้สิแกงแบบลาวๆเลยนะ เดี๋ยวตอนนี้เขาหนึ่งเขากันนะ เขาใกล้สิสุกแล้วแหละ มาจากมาทำการแกงกัน กินเมนู ที่เด็ดเฮามีไส้กรอกน้ำนะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิไปย่างกิน บ่ทอดมันสิย่างเอาไส้กรอกมาจากบ้านนอกไส้กรอกหมูเนาะทุกคน เดี๋ยวสิย่างให้เด็กๆกิน กินแกงกับแกงเห็ดไป แต่อันนี้เวลาย่างมันอยากแตกนะทุกคนเราต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆ ไส้กรอก ง่วงก็มี เฮ็ดอยู่หลังบ้าน ไอ้ฝนตกมันก็สิแบบ มันแฉะมันชื้นเนี่ยเนาะทุกคน บ่สะดวกปานใด อันนี้ไส้กรอก ไส้กรอกหัวเฮาก็สิพาจังซี่เนาะเพื่อให้มันสุกข้างในมัน ผ่าออกหน่อยๆนะทุกคนไปย่างมันจัง แต่แต่ไส้กรอกหมูเฮาบ่ต้องผ่าเด้ เพราะว่าไอ้มันสิแตก อยากกินแบบย่าง กินแต่ทอดหลาย มันทอดนะมันบ่ค่อยหอมแต่ว่ามันสะดวกสบายนะทุกคนแต่ขาย่างสิมันสิหอมเด้ มันสิได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่ง กินหลายคนย่างหลายๆในจักหน่อย เพื่อมันแสบ แต่มันแสบอยู่แหละไส้กรอกอุบลเด้อทุกคน ไส้กรอกมาจากอุบล เด็กๆไปบ้านก็เลยได้ของฝากมาเยอะนะ ที่เหลือก็เอาไว้เนาะทุกคน เอาสิย่างใส่เตาถ่านเตาถ่านเฮาดังอยู่ข้างนอกเนาะ อันนี้อยู่หลังบ้าน เดี๋ยวไปเอาอันนี้มาก่อน นะเผาเผา เผา เอาต้มน้ำอันนี้แล้วเนาะทุกคนแบบนี้น้ำน้ำเยอะไปหรือเปล่า
ขอเก้าอี้หน่อยดิ
เก้าอี้อยู่ข้างนอกเด้สีชมพูนะ
ไม่เก้าอี้สีชมพูไอ้เบอร์อะสีชมพูก็มีใครเอา
ฝนตกมันก็เปียกแช่เบิด นี่ก็ตกมาอีกละ โอ้ยแม่ บ้านเฮาก็สิ ค่อนข้างแคบเนาะทุกคนมันก็เลยแบบอันนี้ หลังมันหลังหน่อย ใส่กรอกย่างข้างนอกแล้วทุกคนที่ซื้อมาแกงอยู่ข้างใน เอาใส่ข้าวเบื่อนั่นเพื่อให้มีความข้นเนาะ แต่เจแอน เจแอน <coughs> สิว่าบ่เผ็ด
ก็ทำไมเอา
เดี๋ยวเราค่อยใส่ลูกโดด ลงข้างนั้นเนาะ บ่ทันละลายให้มันละลายในหม้อแล้วกัน ใส่ลงไปก่อนนะทุกคนนะ ใครมีผักขะแยงก็ใส่ผักขะแยงเลยทุกคน แกงคือกันบ่บุ แต่มักใส่ผักขะแยงมันจังหอมนี่มันบ่มี ก็เลยสิใส่ผักอีตูแทนเนาะ แหนมมักย่อมเบิดแล้วบ่ บ่โต
หึ
แหนมมักย่อมเบิดแล้วบ่
มันยังไง
กินให้เบิดแล้วมันมันสมแล้วได้มันเป็นหนาม มันมาแกะสิจาน เดี๋ยวถ้ารอด ไฟเดือดกันนะทุกคนน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวใส่ลูกโดดให้เจแอนกัน เดี๋ยวเจแอนว่าสิว่าบ่เผ็ด น้องสาวเป็นคนกินเผ็ดนะทุกคน ปกติเขาใส่แต่แกงอัน แกงหน่อไม้ใส่ลูกโดด อันนี้แกงเห็ดใส่ลูกโดด อันนี้ใส่ปลาร้าขวด นั่นก็คือปลาร้าผีเพชรเนาะ แซ่บอีหลีเด้อ ปลาร้าพี่เพชรบ่ได้รีวิวให้เพิ่นเด้อทุกคน เพราะว่า กินของพี่พิมพ์หรือค่ะก็กินมาแล้วของอ่า อ๋ออีสาน ของอัน อีสานภาคสวกก็กินแล้วเนาะทุกคนก็แซ่บของเบิดทุกคนนั่นแหละถึงซื้อว่าปลาร้ามันก็แซ่บเบิดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวให้เห็ดละลายกัน ใส่เกลือลงจังหน่อย เออแค่ใส่จานเลยแหนมบะยม
น้ำอ่ะ
นั่นแหละมันมันสมมันอันนี้ล่ะ มันสมได้ที่ล่ะ แก้เบิดเลย น้ำเยอะไปหรือเปล่า ใส่ปลาร้าลงมาทุกคน เพื่อความนัวใส่ไปสองส่วน นัวคนละแบบนะ ใส่อูมามิลง น้ำลายไปหรือเปล่า ใส่ไข่มดแดงลงมากด
อืม
ที่แรกว่าสิก่อยมันมันใส่ฟีดมามันเลยก่อยบ่ได้เนาะทุกคนมันเละมันแตกว่ะ ไข่มันแตกก็อยากกินก่อยอยู่ แล้วมาแกงใส่เห็ดใส่ผักหวานเลย เดี๋ยวรอข้าวเบื่อสุกกันนะผักหวานถ้าใส่ที่หลังนะทุกคนมันจังเสร็จมันจังอัน ว่าจังได้เพิ่นก็สุกเร็วอยู่แล้ว
โอ้ย
ทำอะไรคะ
แค่นี้
อือหือ เขาเรียกแหนมอะไรนี่
อืม
เขาเรียกว่าแหนมแหนมยัง
ไม่
อ้าวทำไมไม่รู้ ใบติบะทอนไง ใบอะไร
บ่มีความรู้
ใบบักย่อม
ตอนแรกไม่ได้รู้สึกว่าเราไปแย่งค่ะ อ๋อเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแย่งเรารู้สึกว่าเราไปเราไปกินเฉย เหมือนเขาเอามาแบ่งค่ะ
โอเค ไปพร้อมเสิร์ฟ เอานะทุกคน ตบท้ายด้วยใบแมงลัก เสียดายว่ามีอัน ใบผักขะแยงเนาะทุกคน ว่าส่วนตัวแบบผักขะแยง
มานะ
ไปเรียบร้อย
หนึ่งร้อย
พร้อมเสิร์ฟ
เอาจานมาหนูโต จานสอน
มากินอ่างจะคำสองคำ กินน้ำกัน อืมแบบ นั่งพักอีกยังไงเลย แซ่บๆน้ำกันทุกคน
เอ้ยโบแมนจืดดีไหม
ปิ้งไส้กรอกงั้นคือออกมาเป็นสะพาน
มันหวาน
แล้วขอตัวกินข้าวกันนะทุกคนเพราะว่ามีน้องมากินนำ เดี๋ยววันนี้บ่ได้พากิน เพราะอยากกินข้าวกัน